อยู่หรือไป อาซาเผยตัดสินใจอนาคตตัวเองแล้ว เอเดง อาซา ปีกตัวเก่งของเชลซีเปิดเผยว่าเขาทำการตัดสินใจอนาคตของตัวเองแล้ว แต่ยังปิดเงียบไม่บอกว่าอยู่ต่อหรือจะย้ายออกจากทีม ดาวเตะชาวเบลเยียมกำลังมีฤดูกาลที่ดีในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังช่วยทีมชาติเข้าถึงรอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลโลก และสัญญาของเขากับต้นสังกัดจะไปสิ้นสุดลงในซัมเมอร์ปี 2020 อาซาเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดมานานแล้ว และเคยเปิดเผยว่า ก่อนหน้านี้เขาสนใจที่จะย้ายสู่เมืองหลวงแดนกระทิง อย่างไรก็ตามอาจจะได้ทราบกันในอีกไม่ช้าว่าจะลงเอยยังไง หลังแข้งวัย 28 ปีก็เปิดเผยว่าเขาตัดสินใจอนาคตตัวเองเรียบร้อยแล้ว ผมรู้ว่าผมจะทำอะไร ผมตัดสินใจแล้ว อาซาเผยกับ RMC ทั้งนี้อาซาย้ายมาจากลีลมาอยู่กับเชลซีในปี 2012 ด้วยค่าตัว 32 ล้านปอนด์ โดยฤดูกาลนี้เขายิงไป 15 ประตู จากการลงสนาม 31 เกมให้กับเชลซี เมื่อสัปดาห์ก่อน เมาริซิโอ ซารี กุนซือของสิงห์บลู บอกไว้ว่าเขาไม่ขวางถ้าอาซาอยากย้ายออกจากทีม แต่เขาหวังให้นักเตะยังอยู่กับทีมต่อไป อีกสักรอบพี่เสือกัดไม่ปล่อย ย้ำต้องเซ็นโอดอยให้ได้ คาร์ลไฮ ลุมเมนิเก้ ประธานสโมสรเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก ย้ำอีกรอบสโมสรต้องการอยากได้ตัวคัลลัม ฮัดสันโอดอย ปีกดาวรุ่งพรสวรรค์ของสิงห์ไฮโซเชลซี เข้าร่วมทีมอยู่ ปีกดาวรุ่งวัย 18 ปี เป็นเป้าหมายที่ทีมเสือใต้พยายามคว้าตัวจากเชลซีให้ได้เมื่อช่วงตลาดเปิดเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ทุกข้อเสนอที่ยื่นให้กลับถูกตีกลับมาทุกครั้ง เมื่อทีมสิงห์บลูแสดงความชัดเจนต้องการรั้งตัวผลผลิตจากอะคาเดมี่สโมสร ปั้นไว้ให้เป็นตัวหลักในอนาคต อย่างไรก็ตามแม้เสือใต้จะล้มเหลวไม่สามารถปิดดีลกับนักเตะได้สำเร็จ แต่ลุมเมนิเก้ ได้ออกมายืนยันอีกรอบว่า จะยังคงพยายามคว้าตัวนักเตะที่เหลือสัญญากับทีมอีกแค่ 18 เดือนมาร่วมทีมให้ได้ เราต้องการนักเตะที่มีคุณภาพดีที่สุดในทีมบาเยิร์น และฮาซาน ซาลิฮามิดซิดผู้อำนวยการสโมสร ก็เชื่อมั่นในตัวนักเตะผู้นี้ และนั่นคือเหตุผลที่เราจะไม่ยอมถอดใจ ประธานเสือใต้กล่าวกับเดอะมิเรอร์สิ่งเดียวที่จะทำให้ฮาซานมีความสุขในตอนจบก็คือ ได้นักเตะผู้นี้มาจากเชลซี นั่นเป็นเพราะเขาตกหลุมรักผู้เล่นคนนี้ไปแล้ว จากคุณภาพที่เขามี ผมไม่ปฏิเสธในตอนนี้ว่าความพยายามอย่างเร่าร้อนจริงจังของเราไม่ประสบความสำเร็จที่ลอนดอน แต่คุณต้องไม่ลืมว่าฮาซาน จะทำให้นักเตะเซ็นสัญญาให้ได้ณตอนไหนสักตอน โครับหัวร้อนไปหน่อย ตอนชิ่งปืนหนีย้ายซบสิงห์ แอชลีย์ โคลอดีตแบ็กซ้ายหมายเลขหนึ่งของประเทศอังกฤษยอมรับว่าเขาอาจจะใช้อารมณ์ตัดสินใจมากเกินไป ตอนที่โบกมืออำลาอาร์เซนอล และย้ายไปค้าแข้งให้กับเชลซี โคที่ปัจจุบันมีอายุ 38 ปี และเพิ่งย้ายกลับมาค้าแข้งในประเทศอังกฤษกับดาร์บี้เคาน์ตี้ เป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลจนก้าวไปติดทีมชุดใหญ่ แต่สร้างความขุ่นเคืองใจต่อแฟนบอล เมื่อตัดสินใจย้ายซบเชลซี ทีมคู่อริเมื่อปี 2006 แบ็กซ้ายรายนี้เผยผ่านหนังสืออัตชีวประวัติชื่อ My Defense เมื่อปี 2006 ที่อาร์เซนอลเสนอค่าเหนื่อย 55,000 ปอนด์ให้เขาพิจารณา โดยมีเนื้อความว่า ตอนที่ผมได้ยินโจนาธานบาร์เน็ตย้ำว่าค่าเหนื่อย 55,000 ปอนด์ ผมเกือบขับรถหลุดจากถนน เดวิดดีน ประธานสโมสรอาร์เซนอลกวนตีนผมแล้ว ผมตะโกนใส่โทรศัพท์ ผมนี่โคตรเคือง หัวร้อนมาก ไม่อยากเชื่อว่าจะได้ยินอะไรแบบนั้น โคเปิดใจเรื่องดังกล่าวอีกครั้งในรายการ Monday Night Football โดยกล่าวว่าตอนนั้นผมยังเด็ก ผมยังซื่อและยังโง่อยู่ แต่ผมรู้ว่าผมต้องทำอะไรบางอย่าง ตอนนั้นผมค่อนข้างเป็นคนหัวร้อน บางทีผมน่าจะนั่งลงคุยกับคนอื่นอีกหน่อย แล้วก็ผ่านเรื่องนี้ไปแบบใจเย็น ผมค่อนข้างหัวร้อนและไม่ได้ตระหนักถึงสิ่งที่กำลังทำอยู่ แต่ว่าผมไม่เสียใจหรอกนะ ผมมองย้อนกลับไปตอนนี้ผมว่ามันคงเป็นเรื่องที่ถูกลิขิตให้เกิดขึ้นแล้วล่ะ